สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาฟังเจวรรณนะครับ และมาเที่ยวที่นครพนมนะครับเนาะครับผมสิเป็นจังไหนครับผม ครับผมไปรับชมรับฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้ก็ได้มานครปฐมนะครับนครพนม
เออ
โอ้ผิดอีกแล้ว <laughs> นี่ครับวิวก็งามนะครับเนาะที่นคร
ข้าวจี่เมืองนคร
เขาจีเมืองนครนะครับ
แน่นอนแน่นอน
นี่อะไรลูก วิ่งตามแล้ว บรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ
อายุสองขวบนะคะเธอ
ที่นครพนมนะครับเนาะวิวก็สวยนะครับเนาะ <laughs>
สุรีกันแล้ว
นะครับวิวสวยงามนะครับเนาะ
ฝันได้จำบ่ได้
ฝันจำไม่ได้
ไม่ฝันนะที่ได้ตัวเลขย่ามใดก็บ่ได้เพียงแต่
อืม
เลื่อนตลอดเลย
นาคานะครับเนาะครับลานลานนาคา
นี่ที่เป็น
ครับมันกิน
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คนะคะแลนด์มาร์คของไอ้นครพนม
ครับผม อืม
ก็คือเป็นหมองท่องเที่ยวหมองจุด
นาคนาคราช
นี่ค่ะเป็นจุด จุดใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็สิคล้ายๆน้องประจักษ์อยู่อุดรเท่านี้เนาะ
ครับผม ครับ
นี่ค่ะเพิ่นก็ตกแต่งให้ค่ะ
เออสวยงามนะครับเนาะ
นี่ค่ะ ถ้าบ่ได้อยากถ่ายรูป
แลนด์มาร์กนะครับเนาะ
คล้ายๆเส้นทางบ้านเฮาเนาะ
อืม
แม่นบ่เสีย
ครับ <laughs> นครพนมฮักแพง
นี่ค่ะเข้าไปในอุโมงค์เนาะ
อืม
<laughs> เนี่ยมันคือสิงานมาเปิดไฟเนาะ
ครับ แม่นครับผม
เอ๊ะเฮ็ดอยู่เฮียนเฮาเฮ็ดจังซี่บ่
<laughs> ที่สวยงามนะครับเนาะ
เมืองดอกไม้
ด้านหน้าแห่งที่สวยงามนะครับเนาะ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดปลูกดอกไม้
<laughs> ปานเคยมาจริงครับผม
เปิดไฟกลางคืนน่ะจะสวยเนาะ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นปิดไฟหมดแล้ว
เบิ่งด้านหน้านะครับเนาะสวยงามนะครับเนาะ บรรยากาศไปนำกันนะ
เขาเขามาแย่ง คนจับงานเขาต้องยาง
ลงไปมึง
เขาต้องยางให้นี้นะ เสียดูให้พี่
โอ้สวยงามนะครับเนาะ
พี่พี่
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ
ไม่เอาไปตรงนี้มา หา
บรรยากาศสวยงามนะครับเนาะ
โอ้บรรยากาศ
อืม โอ้
เอายางหาเลยค่ะ
พญาศรี
เขากลับขึ้นทางเก่าอยู่ค่ะ
สัตนคราชนะครับเนาะ
เขากลับขึ้นทางอยู่ค่ะ
นครปฐมพนม นครพนมนะครับเนาะ
สวยไหม
พญาศรีสัตนคราช
โอ้
นะครับ สวยงามนะครับ ได้เดินทางมานะครับที่นครพนมนะครับ <laughs> มากับแม่หน่อยนะครับ
โอ้
เอ้ยย่างดู
โอ้สูง
<laughs>
ไป หามอง กินข้าวแล้วค่ะเจ๊
ครับ เห็นน้ำบ่ได้ที่มักน้ำ วิวงามนะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะ
ถ้าเบิ่งปลาเจ๊
เจวัน หันหน้ามา เอาผ้าเปิดปากเออ หนึ่งสองสาม เอาผ้าปิดปากก่อน หนึ่งสองสาม สวยงามนะครับเนาะบรรยากาศ
ว่าน้อง
บรรยากาศก็ดีนะครับเนาะ
อันนั้นนะ มันลูกหนูนี่ป่ามันไม่ได้ดำๆนะ
เจวัน หนึ่งสองสามโอ้สวยงามเลยครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับหนึ่งสองสามโอเค นี่ครับโอ้สวยงามนะครับเนาะ ที่นครพนมนะครับเนาะเสี่ยเอกก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะ
ป่ามันไม่เห็น เห็นบ่เสก
อืม
คุณอ่ะ
โอ้สวยงามครับ
ดำๆนั่นนั่นป่ามันเลยเลย
อืม
น้ำไหลลงคุณอ่ะ
อืมป่าเต็มเลย
คุณอ่ะ
โอ้วิวสวยนะครับเนาะ วิวดีเลยครับผม ภูเขาก็ หลายนะครับเนาะมาเป็น ที่นครพนมนะครับเนาะเสก็ได้เดินทางมาฮอดแล้ว เจวันฝันดีป่ะเจวัน
ฝันได้จำบ่ได้ค่ะ
ฝันจำบ่ได้นะครับเนาะ
น่าเสียของใหญ่เลย
เพราะว่าสวยงามหลายครับ
ต้องบรรยากาศมองนางถ่ายไว้เพจ
ครับผม
ฝันกับมิดา ฝันแล้วก็ ไม่ได้ก็ลืม
อืม
อาสิจำได้ก็จำบ่ได้แต่ฝันเห็นตะปู
อืม
ฝันเห็นตะปูค่ะ
เจก็ฝันแต่เกี่ยวกับรถคันเก่า
เก้า สองสองหาเก้าค่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าวันนั้น ฝันได้เจ็ดเก้าศูนย์สองเนาะ
ครับ
สองสองหาเก้าปูก็เว้าเรื่องหาเก้าดูเนาะ
อืม
แว่นตาปูแม่เสกแว่นตา
แว่นตา รถก็ใส่กลับทางหลังเนี่ยว่าถามหลายรอบอยู่
แว่น แว่นตาแว่นตาหาหาซิบเนาะผู้เฒ่า
ครับ
ก็ที่ว่าออกหาเก้าแม่นบ่แว่นตาผู้เฒ่า
ครับ ครับ
แว่นตาคนหนุ่มเหมือนสิบเก้าแว่นตาผู้เฒ่าหาสิบ
อืม ครับ
บัดนี้ปูใส่กลับหลัง
อืม
ตอนนั้นมันออก แว่นตาปูน่ะออกศูนย์ห้าเด้
อืม
บัดนี้กลับหลังถือว่าเป็นห้าศูนย์บ่
อืมบ่แน่เด้ครับเด้อ ไปหาซื้อไว้เด้อครับเด้อพี่น้องสิครับ
จ้ะ เดี๋ยวไปหากินข้าวเนาะเสียงเนาะ
ครับมองบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้เที่ยงจะได้พาพระฉันเพลนะครับเนาะ
ก็บ่เนี่ยเพราะว่าปู่บอกแม่สมพรว่าแว่นตาใส่กลับหลังเพิ่นบอกแม่สมพรสิบสี่อาจสิเป็นสี่หนึ่งก็ได้นะสิ
อืมอาจจะเป็นซีหนึ่งก็ได้นะครับพี่น้องเอฟ
หาย
ซี ครับผม จัดไปเลยครับ
เพราะว่าปู่ก็
คำที่เจวันได้บอกไว้นะครับเนาะ
ปู่ก็ว่า อันปู่บอกสิบเก้าแม่สมพรสิเอาสิบสี่นะคะ
อืม
ก็เก้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเก้าเนาะ
อืม เก้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเก้านะครับ
ค่ะ ก็ซื้อกลับไปกลับมานะคะเพราะว่ากลับนี่เด้ค่ะ
ครับผม อืม โดนได้ออกบ้านทีนึงนะครับเนาะ ได้มาเปิดหูเปิดตานะครับ ที่นครปฐมนะครับนครพนม <laughs> ผิดอีกแล้ว
เว้าสองเทื่อแล้ว เว้าสองเทื่อกับเพชรสองเทื่อ
<laughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ
เพื่อใครวะ
เมืองก็ใหญ่นะครับเนาะ
สารที่ไหน เนี่ยร้อนเข้าแบบนี้เลย
ไปร้านนั้น
เข้าไปกิน
ไปร้านนั้นไหม
อันนี้เนี่ย
ร้านยาเต็น
เพิ่นขายแต่หมูย่ออย่างนี้
ว่าเห็นหลายอย่างที่ผมเคย
อันนี้มันขึ้นป้ายหมูยออย่างนี้ร้านค้ากัน
ครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะก็สวยงามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับผม ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับเนาะขามาครับ เลขเตวันก็จัดได้นะครับเนาะสี่หนึ่งนะครับเนาะกับห้าเก้านะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะกันจะได้บ่พลาดคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ